ตรงนี้ก็หมุนครับโอ้โหโค้ง 17
โอ้โห รถลูกข่างของจริงเดี๋ยวดู
เอาครับนีเน่ได้ขนาบครับได้ขนาบมาตีคู่ก่อนเข้าโค้งหนึ่งตีคู่ขึ้นได้ครับ
เป็นไงล่ะได้ นีเน่เอาคืนได้หรือเปล่าจังหวะในการเบ่รก
ขึ้นได้แต วงสะพัดเกษรีไม่ยอมครับชนกันแล้วคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ ไม่ยอมไม่ยอมทั้งคู่ครับไปทั้งคู่เลยครับ
โอ้แม่เจ้าโค้งสองครับนี่แหละครับจุดแซง
ตายแล้ว โอ้ล้อบี้เลย โอ้โหเศร้าเศร้าเศร้า
โอ้โห
สามเศร้าเลยครับพี่น้อง
เป็นจังหวะที่จะพยายามบล็อกลายอยู่ของวงสะพัดครับแล้วนีเน่สอดเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ยังไง เสียบเข้าไป เขาเรียกว่าแทงเข้าไปเต็มๆเดี๋ยวต้องดูครับต้องมีไฮไลท์ให้เราดูแบบเต็มๆตา
ไม่มีใครยก
ไม่มีใครยกทั้งคู่ครับ
แล้วจะบีบเข้าไปในลายตรงนั้นครับแล้วก็เรียบร้อยครับกำแพงทั้งคู่ฮะ
สรุป ครับแต่อยู่เอาไปกินครับตอนนี้ น่าจะเป็นบุญทวีที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่1แทน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ชินวิทย์ลมยานนท์ครับขึ้นมาอันดับหนึ่ง
อ้าวชินวิทย์ โอ
โอ้โห
้ย หลวงพ่อเป๊ะใช่ไหม งงเดงงดิตายละ
ก็ คืออาศัยจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยที่แตกลายกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าบุญทวีก็ไปอีกทางครับชินวิทย์ไปอีกทางนี่ครับจังหวะจะพุ่งเข้ามาที่บริเวณโค้ง2นะครับ
อ้าวโอ้ยไปดันหรือเปล่า
คือมันต้องดูว่าการบีบลายตรงนี้เป็นยังไงแล้วข้างหลังใครอะไรยังไงครับก็ต้องรอให้มุมมองของสจวตเนี่ยจะเห็นชัดกว่านะครับ โอ้โห
โอ้โห ไม่ปกติแล้วเลี้ยวไม่น่าจะหักซ้ายเขา